อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบนะครับกับทางด้านนักวิเคราะห์ดูนะฮะมองภาพตลาดบ้านเราเช้านี้เป็นอย่างไรเอเชียดูเหมือนไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ไปพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณกรภัทรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณ
ครับ
เอ่อ <laughs> สวัสดีครับผม
จตุพรกับธนชัยครับ
ครับ
สวัสดี คุณจตุพรนะครับผมกับพี่โจ้ครับ สวัสดี
ครับ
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 เมื่อกี้ผมจะติดจะติดคุณบุรพาคุณสุภชัย ก็เลยขำตัวเองครับ
ครับ
เออ
ผม
เออพี่คุณกรภัทรถ้าถามนิดนึงตอนนี้ดูเหมือนว่าบรรยากาศบ้านเราก็คลี่คลายไปแล้วเรื่องของการเมืองอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านไปแล้วเอ่อดูในต่างประเทศเองก็สถานการณ์ก็ทรงๆมองแล้วตลาดบ้านเราหลังจากนี้จะเป็นยังไงฮะ
อ่ะ
ครับก็จริงๆเรื่องที่มันเป็นลบค่ำคืนที่ผ่านมาก็ เจ้าเดิมนะครับก็สหรัฐเองก็มีการออกมาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์นะครับที่ไม่ผลิตในสหรัฐ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ก็รถยนต์นำเข้าต่างต่างประเทศของสหรัฐทั้งหมดนะครับก็มีสัดส่วนสักครึ่งหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นจิตวิทยาลบต่อการค้าโลกแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงแน่ๆแหละนะครับส่วนบ้านเราเอง ก็ต้องบอกว่าส่งออกรถยนต์เนี่ยนะครับบวกกับตัวชิ้นส่วนเนี่ยสัดส่วนมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกรวมก็คงได้รับผลกระทบด้วยนะครับอันนี้ก็คงเป็นจิตวิทยาลบนะครับ เอ่อแล้วก็ตลาดเองก็รอนะครับเรื่องการ จับตานะครับการนำ ภาษีเท่าเทียมหรือว่า reciprocal tax นะครับของสหรัฐเนี่ยมาใช้วันที่สองเมษายนอันนี้คงเป็นเรื่องหลักนะครับที่ตลาดที่มันยังคงแกว่งๆรออยู่เนี่ยนะครับก็คงเป็นเป็นเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะเราจะโดนโดยตรงไหมหรือว่าเราจะโดนแบบอ้อมๆนะครับซึ่งถ้าโดนแบบอ้อมๆเนี่ยตลาดเองอาจจะ เจอฐานแล้วค่อยๆฟื้นนะครับแต่ถ้าโดนโดยตรงก็อาจจะมีแรงกระแทกสักรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพหลักที่มันสร้างความผันผวนนะแต่ว่า ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเนี่ยมันออกมาในเชิงบวกครับ
ครับ
เรื่องลบเนี่ยคือเรื่องหลักเมื่อกี้ไล่เรียงมาแล้วนะครับเรื่องแรกก็เรื่องตัว การเมืองไทยนะครับก็ถือว่าเดินหน้าต่อนะครับเรื่องที่สองก็สัญญาณราคาดิบที่มันค่อยๆซิกแซกขึ้นมาต่อเนื่องนะครับตอนนี้หัวราคาดิบเบรนท์เองก็ขึ้นมาแถวๆเจ็ดสิบสี่เหรียญต่อบาร์เรลอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ตัว
อืม
Energy บ้านเราเองเนี่ยนะครับอาจจะได้รับจิตวิทยาบวกนะครับแล้วก็ภาพของตัว รัฐบาลนะครับหลังจากที่ ผ่านการลงมติไม่ไว้ มติไว้วางใจนายกเนี่ยนะครับ
ครับ
เดินหน้าได้เนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมีการเปรยในเรื่องการตั้ง เอ เอ็ม ซี นะที่จะซื้อหนี้คืนก็เป็นผลสืบเนื่องจากนโยบายที่มีการเกริ่นมาก่อนหน้านู้นนะครับว่าอาจจะพยายามช่วยเหลือนะครับกลุ่มที่มีหนี้เยอะนะครับหรือว่าครัวเรือนบางส่วนที่จะพอที่จะคลายในเรื่องตัวภาระหนี้ได้นะครับก็กำลังดูในเรื่องตัวการตั้ง
อืม
เอ เอ็ม ซี ขึ้นมาอยู่แล้วก็รวมถึงตัว เราเที่ยวด้วยกันนะครับที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการของครม.นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ภายในเนี่ยสิมันก็มีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองนะครับผสานกับเราเริ่มเห็นหุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับไล่เลียงแต่ปตท. โฮมโปรก่อนนั้นก็ฐานไทยธนชาติและกลุ่มแบงก์เนี่ยเขาก็ใช้นะครับในเรื่องการขยาย dividend payout ratio นี่ซึ่งก็เป็นตัวเพิ่ม ความเชื่อมั่นให้กับหุ้นแบงก์ได้เหมือนกัน เพราะว่า อาร์ โอ อี หรือว่า Return on Equity มันก็จะเร่งขึ้นนะครับ แล้วยังมีหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวอีกที่มันมีกระแสเงินสดพอนะครับที่จะทำ
ครับ
Treasury Stock ได้นะครับ แล้วหุ้นมันก็ under value อย่างพวก ซี พี โอ บี เจ ซี นะครับปตท.
อืม
สผ.เองก็ตาม จี พี เอส ซี เอส ซี พี Packaging อะไรพวกนี้ปตท. จี ซี นะครับ ไทยออยล์บางจาก พวกนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มที่ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพรวมก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ เอ่อมันมีปัจจัยลบจากต่างประเทศ ภายในก็เอ่อเป็นบวกนะครับ เล็กๆ ก็เลยคิดว่าตลาดน่าจะเป็นภาพการออกข้างหรือประคองตัวได้ครับ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย แนวรับก็ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ข้อดีคือหุ้นไทยเนี่ย มันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันได้ สี่ วันติดแล้วนะ แล้วก็ในรอบ
ครับ
หก วันทำการล่าสุดก็ยืนได้ ห้า ใน หก วัน ต้องมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นวันที่
อืม
ห้า ติดไหม หรือว่า จะเป็นวันที่ หก ในรอบ เจ็ด วันทำการได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บ่งชี้ว่าตลาดเองเนี่ยภาพโมเมนตัมระยะสั้นก็อยู่ในช่วงการฟื้นตัวครับผม
ครับ
ครับผม
แต่ในช่วงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางไปพอสมควรเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณกรภัทร
ครับก็ผมว่ามันเป็นภาวะปกตินะครับ ตลาดหุ้นที่มัน
อืม
ซึมลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปรับฐานมาต่อเนื่องยาวนาน ประกอบกับใกล้ <laughs> ใกล้ช่วงหยุดยาวนะครับ มันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ
อืม
volume ก็ซึมๆนะครับ ก็จนกว่าจะมี catalyst ใหม่ๆเร่งๆนะครับ เพราะอย่างพี่โจดูตอนนี้ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ปัจจัย บวกใหม่ๆแรงๆก็ยังไม่มีมันก็เป็นเรื่องที่
อืม
อืม
แบบว่ากดดันแล้วก็คลายนะครับ ถ้ากดดันแล้วคลายเนี่ย ตลาดมันก็จะแบบนี้ครับ ซึมๆค่อยๆดึงให้ท่านกลับนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าความคาดหวังการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญมาก ตลาดต้องการเห็นเศรษฐกิจที่มันโตหรือว่าฟื้นตัว improve ขึ้นมานะครับ ใกล้เคียงกับคาดสักที เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความคาดหวัง แต่ท้ายสุดการเติบโตของเศรษฐกิจมันยังไม่เท่ากับระดับความคาดหวัง มันฟื้นตัวดีกว่าช่วงก่อนหน้าจริง แต่ว่ามันยังไม่ได้ฟื้นตัวดีมาก อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องค่อยปลดล็อกทีละเรื่องครับ มันถึงจะทำให้ตัวโมเมนตัมเนี่ยเกิด เพราะฉะนั้นผมยังคงมองเหมือนเดิมว่าตลาดหุ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละของบ้านเรานะครับ
ครับ
จนกว่า ตลาดมันจะเริ่มเห็นเทรนด์ที่ดูดีกว่านี้หน่อยนะครับ ก็คือต้องมีภาพการฟื้นตัวขึ้นมา อย่างน้อยๆเนี่ยเหนือสัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยโมเมนตัมการเก็งกำไรจะเริ่มกลับมาบางส่วนครับผม
อืมครับการที่ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษียานยนต์ที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐเองจะมีผลอะไรต่อต่อบ้านเราไหมฮะ
ครับอืม
ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราได้ยินไปนะครับว่ายอดส่งออกยานยนต์นะครับกับชิ้นส่วนบ้านเราเนี่ยสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกรวม
อืม
เพราะฉะนั้นใน part นี้มันก็คง relative กระทบชิ่งแหละนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ใครที่พึ่งพาตรงนี้บ้างนะครับ จริงๆก็จะมี เค ซี อี นะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ เพราะว่า ในส่วนตัวชิ้นส่วนเขาก็จะไปกับขาพวก ยานยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ
อื
อันนี้ถ้ามีการตั้งกำแพงภาษียานยนต์ในแง่ตัว
ม
demand มันก็อาจจะชะลอหรือว่า pricing มันอาจจะแพงขึ้นนะก็เป็นภาพที่เอ่อ
ครับ
pressure นะครับในส่วนตัวอุตสาหกรรมในแต่ว่าหุ้นที่มันเป็นพวก domestic sector นะมันไม่ได้รับผลกระทบไงนะครับก็เป็นที่มาว่าเออถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มาโฟกัสหุ้นที่อิงเศรษฐกิจภายในนะครับหลายๆตัวนะครับ
อืมอืม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่สามารถลงทุนได้หรือว่าภาพตัวราคาน้ำมันที่มันมีภาพการฟื้นตัวระยะสั้นเองเนี่ยแล้วก็หุ้นธนาคารอ่าหุ้นพลังงานบ้านเราก็
อืม
deep value และ
ครับ
ที่สำคัญคือ cash นะครับกระแสเงินสดพอด้วยอาจจะมีโอกาสเป็น treasury stock นะครับหรือว่ามีการซื้อหุ้นคืนระยะถัดไปหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นจุดที่หุ้นพวกนี้นะครับมันก็จะสลับมาประคองตลาดนะครับผม
อืม
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้โครงสร้างของหุ้นไทยอ่ะ valuation มันถูกนะครับเยอะจริงๆนะครับหลายตัวเลยก็ต้องบอกทุนแบบนี้ครับว่าต้องมองโอกาสการลงทุนตอนนี้เป็นระยะกลางระยะยาวเพราะว่าโมเมนตัมนะครับกับ
อืม
confidence ของตลาดยังไม่ได้มาแต่ว่ามันก็สร้างโอกาสนะครับในเรื่องตัวโอกาสด้านการลงทุนระยะกลางยาวเพราะเวลาเกิดสถานการณ์แบบนี้มันมักจะสะท้อนว่าหุ้นเนี่ย
ครับ
มัน under value หรือต่ำกว่ามูลค่าความเป็นจริงเนี่ยอยู่เยอะนะก็จะสร้างให้เรามีโอกาสระยะกลางระยะยาวมากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีหลายๆหุ้นนะครับที่ขึ้น
อืม
เอ็กซ์ ดี เพื่อที่จะจ่ายเงินปันผลนะครับมีแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับแล้วก็ควรจะซื้อก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี สักช่วงเวลาเท่าไหร่ดีครับ
ครับจริงๆถ้าเป็นพวก Big Cap อ่ะส่วนใหญ่ก็สักสองสัปดาห์ก็จะโอเคนะครับก็จะมีแบงก์อย่าง โอ้แบงก์ได้เกือบทุกตัวนะ เค ที บี นะครับตัว อะไรอ่ะเอ่อ เอส ซี บี นะครับหรือ K-Bank นะครับแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อกลุ่มอื่นๆนะครับก็จะเป็น Asian Property แสนสิริ Advance นะครับผมคิดว่าพวกนี้น่าสนใจนะครับปันผลค่อนข้างสูงจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าหุ้นปันผลสูงมากกว่า
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหุ้นไทยเนี่ย นะครับเก้าร้อยยี่สิบห้าตัวนะ SET บวก เอ็ม เอ ไอ เนี่ย มีเกินครึ่งนะ <laughs> นะครับ
อืมอืม
อืม
นั่นหมายความว่าเราไปหายิวแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อู้เยอะมากนะ นะครับอันเนี้ยต้องบอกว่าพอเรามาดูอย่างเงี้ยเราเจอหุ้นที่มันยิว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถ้าเราลงทุนไปต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ สมมติว่า let's say ว่าปีละ ห้าแสน แล้วปีละล้านเลยกันสิบปีเนี่ยเราก็จะได้ยิวเนี่ยประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะครับได้มากกว่าตัว inflation เพียงแต่ว่าวิธีการดูต้องดูด้วยว่าธุรกิจถ้าเราลงเทอมลงทุนประมาณเทอมสักห้าปีสิบปีเนี่ยธุรกิจในระยะกลางยาวมันแข่งขันได้ไหมนะครับถ้ามันแข่งขันได้นะหมายความว่ายิวระดับ
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เราน่าจะได้มีความต่อเนื่องแต่ถ้าธุรกิจเองเสี่ยงแล้วกันที่จะเป็น sunset เป็นอุตสาหกรรมขาลงอันนี้ต้องระวังนะ ต้องคุณต้องดูในเรื่อง business model ประกอบด้วยเวลาเราดู valuation เสร็จเราจะกลับมาคิดวิเคราะห์กับแนวโน้มธุรกิจนะครับ
ครับ
ลักษณะของ character ธุรกิจว่าจะโตได้ไหมในอีกห้าสิบปีข้างหน้าหรือว่าแข่งขันได้ไหมถ้าแข่งขันได้นะซื้อได้เลยครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราอยากจะฉายไอเดียว่าตอนนี้กลับมามองโอกาสระยะกลางระยะยาวนะครับเดี๋ยวพอทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่
อืม ครับ
ตลาดมีโมเมนตัมดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมา มองหุ้นที่มันดูเป็นเทรนด์เติบโตเลยก็ตามแต่แต่ตอนนี้พยายามมองเป็นภาพการลงทุนด้วย value stock ไปก่อนครับผม
ครับครับเอ่อสมมุติว่าวันนี้เรื่องของ
ครับอืม
Entertainment Complex ผ่านครมเอ่อคุณกรภัทรมองว่ามันจะมีผลต่อตลาดตลาดหุ้นยังไงบ้างไหมฮะ
ครับ ก็คงเป็นเป็นภาพบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยนะครับในฝั่งตัวรัฐบาลก็ระยะสั้นเราเห็นแล้วแหละมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นอะไรที่มันทำได้เร็วได้ไวนะครับ แต่อันที่เป็นโครงสร้างระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับภาพระยะกลางเนี่ยเขามาที่ขาตัว Entertainment Complex ส่วนระยะยาวดูเหมือนว่าอยากจะเดินหน้าไประเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ภาคใต้นะครับ อันนี้ชัดเจนว่า plan คือ Land Bridge นั่นแหละนะครับที่เขาอยากจะทำนะครับก็ชัดเจนครับว่าเขาคงพยายามผลักดัน
ครับ
Entertainment Complex ซึ่งต่อยอดตัว Service Sector ซึ่งอันนี้มันชัดเจนว่ามันกระตุ้นนักท่องเที่ยวได้จริงๆนะครับเทียบเคียงกับหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับ
อืม
แต่ว่าต้องดูในเรื่องตัวบทกฎหมาย ถ้าผ่านก็ชัดเจนครับว่าหุ้นภาคบริการบ้านเราก็จะน่าจะมีโมเมนตัมที่ดี
อืม
อะไรบ้างล่ะพวก เอ โอ ที บีทีเอส
ครับ
วี จี ไอ นะครับ มิ้นอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นกลุ่มหลัก ๆ ที่อาจจะได้อานิสงส์บวกครับผมครับ
อืม โอเคฮะเอ่อวันนี้ขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนอย่างที่บอกไปนะฮะว่าเอ่อวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นนะฮะเรื่องของ Entertainment Complex เดี๋ยวคงจะได้ต้องตามกัน
อ่าใช่ครับ